สวัสดีครับ ชื่อพฤกษ์นะครับ ชัยพฤกษ์วางอภัยครับ ฝึกงานที่บริษัท Mission to the Moon Media จำกัดครับ ตำแหน่ง Production Assistant ครับ ครับ บริษัทเราทำเกี่ยวกับธุรกิจคอนเทนต์สื่อออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube Podcast แล้วก็ Facebook นะครับ โดยบริษัท Mission to the Moon Media จำกัดนะครับ มี สาม ธุรกิจย่อยก็คือ หนึ่ง ธุรกิจสื่อนะครับทำเกี่ยวกับการผลิตวิดีโอคอนเทนต์หรือคอนเทนต์เนื้อหาต่างๆ ลงช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับ โดยรับผิดชอบอยู่ สอง ช่องทางคือ หนึ่ง ช่อง Mission to the Moon ครับ สอง ช่อง Mission to Pluto ครับผมครับธุรกิจที่ สอง ครับ ธุรกิจผลิตสื่อการเรียนรู้นะครับ หรือ Academy นะครับ เรารับผลิตคอร์สเรียนที่เหมาะกับกลุ่มคนทำงานนะครับ กลุ่มคนที่อยากพัฒนาตัวเอง แล้วก็ทักษะต่างๆ ที่มีความจำเป็นในยุคปัจจุบันนะครับ สอนโดยคุณลวิทย์หานอุตสาหะ และก็ทีมงาน Mission to the Moon นะครับ สาม ครับ ธุรกิจพาณิชย์ เราผลิตสินค้าออกมาในนาม Mission to the Moon แล้วก็ Mission to Pluto นะครับ โดยสินค้าที่ออกมายกตัวอย่างเช่นเสื้อของที่ระลึกต่างๆ หนังสือสิ่งที่จำเป็นกับการพัฒนาบุคคลเช่น Planner แล้วก็ Meeting Book นะครับ โดย สาม ธุรกิจนี้เป็น สาม ธุรกิจหลักที่ขับเคลื่อนองค์กรนะครับ ตอนนี้ดูอยู่ในส่วนของธุรกิจสื่อนะครับ หน้าที่หลักๆก็คือจัดสถานที่ในการถ่ายทำเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมครับ แล้วก็ดูแลเช็คสคริปต์ต่างๆครับ ครับ โดย Capstone Project ที่ได้ทำก็คือทำเกี่ยวกับการจัดทำกลยุทธ์เนื้อหาสำหรับผลิตภัณฑ์ Mission to the Moon Planner สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โดย Pain Point ของ Capstone Project นี้ก็คือสินค้า Mission to the Moon Planner ครับ เป็นสินค้า Hero Product ของทางบริษัท Mission to the Moon Media อยู่แล้วครับ ในปีนี้จึงอยากจะเพิ่มยอดขายและก็การทำกลยุทธ์เนื้อหาที่ตรงและตอบโจทย์ลูกค้านะครับ สามารถเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้น แล้วก็มียอดขายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ เลยต้องมีการทำกลยุทธ์เนื้อหาที่มีความสดใหม่ทันสมัยอยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อที่ได้ทำให้ลูกค้าเข้าถึงเราได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยผลลัพธ์นะครับก็เราตั้งในรอบขายเปิดขาย Pre-sale นะครับ ก็คือรอบวันที่ ยี่สิบ กันยายนถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มียอดขายมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เล่มครับ ก็ทะลุยอดนะครับที่ตั้งไว้ครับผม ครับตลอดระยะเวลาที่ฝึกมา เจ็ด เดือนนะครับ รู้สึกว่าตัวเองได้พัฒนา skill ที่ตัวเองมีอยู่แล้ว แล้วก็ skill ที่เพิ่มมากขึ้นได้เรียนรู้อะไรต่างๆ จากพี่ที่อยู่ในออฟฟิศนะครับเขาช่วยเหลือในด้านต่างๆ ได้ดีมากเลยครับ ทักษะที่ผมยังไม่รู้ก็อีกเยอะมากมายหลายอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งดีครับที่เราจะได้เรียนรู้อะไรต่างๆ ในช่วงเวลานี้ครับ อย่างเช่น ทักษะการสื่อสาร ทักษะการตอบโต้หรือพูดคุยกับผู้คนนะครับ แล้วก็ทักษะการคิดวิเคราะห์อะไรต่างๆนะครับ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการมาฝึกงานครั้งนี้นะครับ อยากจะฝากถึงน้องๆ iStudent รุ่นต่อไปนะครับ ที่จะมาฝึกงานในสถานประกอบการต่างๆนะครับ อยากให้เตรียมความพร้อมเยอะๆ ในเรื่องของ hard skill และ soft skill นะครับ ในสิ่งที่ตัวเองยังไม่รู้หรือว่าสิ่งที่ควรจะมีนะครับ ขอให้น้องๆโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ